พรานล่าผี ภาคที่3จอมราชันแห่งมนตรา โดยร้อยหนาม ตอนที่13เมื่อขึ้นสู่ผิวน้ำได้พรานแม่น้ำหนุ่มแหวกว่ายเข้าสู่ฝั่งโดยที่ยังนึกแปลกใจอยู่ว่าเหตุใดฉะไหนเขาจึงรอดตายมาราวกับปาฏิหาริย์ อีกทั้งอาการบาดเจ็บทั้งมวลที่เกิดขึ้นพลันก็ทุเลาจนหายแทบจะเป็นปกติเรี่ยวแรงที่เสื่อมสูญไปเมื่อครู่กลับฟื้นคืนมาดังเดิม ร่างของพรานพศยืนหยัดอยู่บนฝั่งที่เดียวกับผีกระหังพรานแป่งได้รับบาดเจ็บจากมีดเดินป่าพาร่างโซซัดโซเซหายเข้าป่าไปเมื่อครู่ เมื่อเขารำลึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมากลับแปลกประหลาดใจอยู่บ้างว่าทั้งที่ตนได้เห็นและล่วงรู้ว่าพรานแกล่งกลายเป็นผีกระหังแทนที่จะช่วยเหลือเพื่อนรักแต่เหตุไฉนตนจึงต้องจับอาวุธเข้าห้ำหั่นกันเองราวกับเป็นคู่แค้นไม่อาจจะอยู่ร่วมโลกกันได้ พรานแม่น้ำหนุ่มยังไม่ล่วงรู้อีกว่าการที่ตนเองมีสมาธิจิตที่สูงส่งขึ้น ส่งผลให้ตนนั้นหลุดพ้นจากการครอบงำของอาจารย์คเยจอมราชันแห่งมนตราที่ใช้อาคมสะกดจิตบงการใช้เขาเป็นเครื่องมือ ในเมื่อเวลานี้การที่เขาสามารถหลุดพ้นจากอาคมขลังของอาจารย์คเยก็เท่ากับว่าสมาธิจิตของเขาก้าวขึ้นสู่ระดับเทียบเคียงกับจอมราชันแห่งมนตราแล้ว เมื่อขบคิดย้อนกลับไปอีกจึงทำให้บังเกิดความสงสัยขึ้นว่าเหตุใดตนต้องลอบทำร้ายพรานเปลวเพื่อนรัก ยังดีที่ว่าการลงมือของเขาไม่ประสบผลจึงยังไม่เกิดโศกนาฏกรรมระทดขึ้น แต่เขาก็ยังเสียใจและตำหนิตนเองต่อการพลั้งมือสังหารผู้ใหญ่ลอยบุคคลที่เขาให้ความยกย่องในน้ำใจและฝีมือมาตลอดอีกทั้งยังมีการคบหาผูกพันกันมาเนิ่นนาน ในขณะที่เขากำลังต่อสู้กับผีกระหังพรานแกล่งเขายังลอบสังเกตเห็นว่าพรานเปลวกำลังถูกรุมล้อมจากเหล่าผีตายซากหลากหลายสิบตนเหมือนที่เขาเคยตกอยู่ในวงล้อมของพวกมันเมื่อตอนที่เดินทางมาถึงหมู่บ้านท้ายทุ่ง คาดว่าสถานการณ์ของพรานเปลวเวลานี้ต้องคับขันหวาดเสียวยิ่งนัก เมื่อคิดขึ้นมาได้พรานพศถึงกับสถาน เมื่อคิดว่าพรานเปลวต้องเผชิญหน้ากับเหล่าผีตายซากซึ่ง คล้ายดั่งนักรบเดนตายที่รุมเร้าพัวพันไม่สิ้นสุดไม่รู้ว่าพรานเปลวจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ ไหนยังจะพรานแกล่งที่กลายเป็นผีกระหังและกำลังบาดเจ็บจากการต่อสู้กับเขา เวลานี้ยังไม่ล่วงรู้ว่าเป็นหรือตายประการใด ในเวลานี้เขาตัดสินใจไม่ถูกจริงๆว่าจะต้องเร่งรุดไปช่วยเหลือใครก่อนระหว่างพรานแกร่งกับพรานเปลว ในขณะที่กำลังสับสนอยู่นั้นพรานแม่น้ำนุ่นพลันพบว่าต้นไม้ไม่ได้อยู่ตามลำพังเมื่อเขากราดสายตามองไปทางด้านข้าง ได้พบเห็นร่างร่างหนึ่งยืนอยู่ไม่ห่างไปจากร่างของเขามากมายนัก คล้ายกับว่าร่างร่างนั้นปรากฏตัวอยู่นานเมื่อเห็นพรานพจน์เพ่งมองมาร่างนั้นจึงค่อยๆเดินมาหาอย่างช้าๆเจ้าของร่างเป็นหญิงสาวที่พรานพจน์พบเห็นคือหญิงสาวผู้หนึ่งกำลังสาวเท้าก้าวเข้ามาหาเขาร่างที่สูงอย่างได้สัดส่วนผิวกายนวลขาวจนซีดคล้ายร่างของเธอไม่กระทบแสงแดดมาเป็นเวลานานผิดกับในตาที่สดใสเป็นประกายเส้นผมดำขลับเงางามสยายยาวไปถึงกลางหลัง หญิงสาวส่งยิ้มเพียงเล็กน้อยแต่ในรอยยิ้มมีแววทะเล้นและชื่นชม พรานพจน์ผู้ที่ไม่เคยหวั่นไหวต่อเพศตรงข้ามยังบังเกิดความว่าหวามหวั่นไหวแต่ก็สลัดความคิดอกุศลออกไปในทันที ยินดีด้วยที่นายฝึกฝนกรรมฐานได้ระดับสูงน้อยคนนักที่จะเต้าขึ้นมาได้ถึงระดับที่นายกระทำได้แบบนี้ เมื่อหญิงสาวเอ่ยปากพรานพจน์จดจำซุ้มเสียงได้ทันทีว่าเป็นเสียงของหญิงสาวที่เคยสื่อสารกับเขาให้สัมผัสได้ทางโสตประสาท เธอก็คือคนที่สื่อสารกับฉันทางเสียงทั้ง3 ครั้ง หญิงสาวพยักหน้าเล็กน้อยแต่ก็ไม่ตอบคำถาม นั่นเท่ากับเป็นการยอมรับพรานพจน์ถามต่อไปอีกว่า เธอเป็นใครกันหรือว่าเธอเป็นผี หญิงสาวยิ้มละไมก่อนจะย้อนถามออกมาว่า ผีคืออะไรหากผีคือคนที่ตายไปแล้วและวิญญาณหลุดออกจากร่างจึงเรียกว่าผีหากเป็นอย่างนั้นคงจะเรียกฉันว่าผีไม่ได้กระมัง หรือว่าเธอเป็นนางไม้นางพรายเทวี ไม่ว่าจะเป็นผีพรายนางไม้นางตะเคียนนางตานีนางฟ้าเทวดาพรหมเปรตอสุรกายก็จัดว่าเป็นผีทั้งนั้นแหละ เธอแย้งออกมาก่อนที่พรานพจน์จะกล่าวจบประโยคจากนั้นจึงกล่าวต่อว่า แต่สำหรับฉันไม่รู้ว่าจะเรียกผีได้หรือเปล่าเพราะฉันยังไม่ตายแต่วิญญาณสามารถออกจากร่างได้ เธอถอดจิตได้พรานพจน์คาดเดาแต่หญิงสาวส่ายหน้าใบหน้ายังคงยิ้มละไม นายไม่จำเป็นต้องคาดเดาถึงเดาก็ไม่มีทางจะถูกเอาเป็นว่าเมื่อถึงเวลานายก็จะรู้เอง ทำไมเธอถึงต้องช่วยเหลือฉัน พรานแม่น้ำหนุ่มถามต่อไปแม้จะสงสัยต่อสถานะความเป็นมาของหล่อนแต่เขาต้องล่วงรู้ถึงสาเหตุให้ได้ว่าเธอเป็นใครและเหตุใดจะต้องช่วยเหลือเขา ฉันบอกแล้วไงเมื่อถึงเวลานายก็จะรู้เองแต่ตอนนี้เรื่องสำคัญที่นายจะต้องทำเร่งด่วนที่สุดไม่ใช่การมาสอบแค้นถึงความเป็นมาของฉัน พรานแม่น้ำหนุ่มขมวดคิ้วเคร่งเครียดขึ้นมาทันทีแต่ก็รอรับฟังประโยคต่อไปของเธอ การรีบไปช่วยเหลือเพื่อนของนายนะสำคัญที่สุด พรานพศคล้ายกับถูกน้ำเย็นราดรดศีรษะ ถูกต้องแล้วเรื่องการไปช่วยเหลือเพื่อนรักของตนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเวลานี้แต่เขาสมควรจะไปช่วยใครก่อนระหว่างพรานเปลวกับพรานแกร่ง ใช่แล้วละเธอพูดถูกฉันต้องไปช่วยเพื่อนของฉันก่อนหวังว่าเราคงได้พบกันอีกและครั้งหน้าที่เราได้พบกันฉันต้องล่วงรู้ให้ได้ว่าเธอเป็นใครกล่าวจบพรานพศมีทีท่าจะเพ่นพรวดออกไปแต่ก็ต้องหยุดยั้งละละละลังหญิงสาวคล้ายจะล่วงรู้ถึงจิตใจของพรานแม่น้ำหนุ่มจึงกล่าวต่อมาว่า พรานเปลวนะแม้จะถูกรุมล้อมจากพวกผีตายซากแต่ผ่านไปชั่วระยะเวลาหนึ่งเชื่อว่าเขายังคงถ่วงเวลาเอาไว้ได้แต่พรานแกร่งที่กำลังได้รับบาดเจ็บสาหัสอาจจะหลงเหลือเวลารอคอยความช่วยเหลืออีกไม่นานพรานพศคล้ายกับคิดได้พลางกล่าวขอบคุณหญิงสาวแล้วก็ผละจากไปอย่างทันควัน แต่โสตประสาทของเขายังแว่วเสียงหญิงสาวดังแว่วมาตามสายลม ฉันก็มุ่งหวังว่าเราคงจะได้เจอกันอีกพรานพศ แม้พรานพศจะได้ยินแต่ในเวลานี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการเร่งรุดไปช่วยเหลือเพื่อนรักอย่างเร่งด่วนร่างของเขาพุ่งทะยานออกไปและถูกความมืดมิดแห่งม่านรัตติกาลกลืนหายไป พรานพศพรานแม่น้ำหนุ่มวิ่งตะบึงฝ่าความมืดเข้ามาในพงไพรที่รกทึบเพื่อหวังค้นหาพรานแกร่งเพื่อนรักให้ทันท่วงทีก่อนที่มัจจุราชจะมากระชากวิญญาณให้เขาต้องสูญเสียเพื่อนรักไปตลอดกาล ในม่านวิการที่มัวหม่นพรานพศสืบค้นหาอย่างละเอียดเมื่อพบรอยเลือดที่หลั่งรินหยาดหยดเป็นทางเขาตัดสินใจตามไปอย่างไม่ลดละ ในที่สุดการค้นหาก็ ถึงที่สิ้นสุดเมื่อเขาพบเห็นผีกระหังพรานแกร่งกำลังนั่งพิงต้นไม้มือขวากุมบาดแผลที่ยังมีเลือดแดงฉานทะลักออกมาไม่หยุดพลางหอบหายใจจนตัวโยน ผีกระหังพรานแกร่งเมื่อเห็นพรานพศสาวเท้าก้าวเข้ามาเขาส่งเสียงขู่คำรามแผ่วเบาในตาฉายแววเจ็บปวดแต่ยังวาวโรดสอประกายเข่นฆ่าตามคำสั่งที่ถูกครอบงำบงการ พรานแกลง พรานแม่น้ำหนุ่มหยุดยั้งฝีเท้าลงห่างจากร่างของผีกระหังพรานแกร่งเพื่อนรัก 3-4 วาพลางเอ่ยออกมาเป็นประโยคแรกแต่ผีกระหังพรานแกร่งยังส่งเสียงขู่คำรามอยู่ในลำคอพร้อมกับพยายามจะเบียดร่างขึ้นมาอย่างทรหด พรานแกร่ง ข้าคือพรานพศเราเป็นเพื่อนรักกันมาแต่เด็ก และก็ยังร่วมฝึกฝนร่ำเรียนสรรพวิชาจากครูเปี่ยมมาด้วยกันเราสองคนเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขผจญอันตรายร่วมกันมานับครั้งไม่ถ้วนข้าเชื่อว่ายังไงเสียในจิตใต้สำนึกของเองจะต้องรับรู้และก็จดจำได้และไม่ต้องการที่จะทำร้ายข้าที่เป็นเพื่อนรักก็เองแต่ที่เองทำไปทั้งหมดเป็นเพราะว่าเองถูกควบคุมจิตวิญญาณบงการให้กระทำในสิ่งที่ฝืนจิตใจของเอง พรานพศพยายามร่ำร้องเพื่อเรียกสัมปชัญญะของเพื่อนพรานให้กลับคืนมาแต่ผีกระหังพรานแกร่งยังคงไม่สามารถรับรู้ต่อถ้อยคำที่พรานพศเอ่ยออกมาได้เขายังคงขู่คำรามออกมาอย่างเหนื่อยอ่อนและเจ็บปวด ร่างของผีกระหังพรานแกร่งค่อยๆเบียดกายลุกขึ้นยืนหยัดได้แล้วและมีทีท่าว่าพร้อมจะเปิดศึก อีกครั้ง แม้ว่าขณะนี้แผ่นหลังของเขาจะพิงต้นไม้เพื่อใช้ประคองร่างอยู่ก็ตามแต่ในตายังคงวาวรอดเขม็งจ้องมองร่างของพรานพศดังเช่นศัตรูคู่อาฆาต พรานแกลง ข้าไม่รู้ว่าเองกลายเป็นผีกระหังได้ยังไงแต่ข้าก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเองให้หลุดพ้นจากการเป็นอสุรกายนรกเนี่ยให้ได้เพื่อนรักข้าขอให้เองไว้ใจข้าเหมือนเมื่อก่อนที่พวกเราเคยรักใคร่กลมเกลียวกันและก็พร้อมที่จะตายแทนกันได้ตลอดเวลา พรานพศคร่ำครวญออกมาเมื่อเห็นว่าเพื่อนรักเพื่อนพรานที่กลับกลายเป็นผีกระหังยังไม่เปิดจิตสำนึกพร้อมที่จะรับฟังต่อสิ่งที่เขากล่าวออกมาทั้งหมด พรานแม่น้ำหนุ่มเข้าใจว่านั่นเป็นเพราะอาคมของผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่ากำลังสะกดข่มวิญญาณและควบคุมจิตใจพรานแกร่งเอาไว้ หากพรานแม่น้ำหนุ่มต้องการที่จะให้เพื่อนรักเพื่อนพรานหลุดพ้นจากการถูกครอบงำมีหนทางเดียวก็คือต้องใช้อำนาจจิตที่สูงส่งที่เกิดจากสมาธิฝึกฝนจากกรรมฐานแผ่พุ่งพลังออกไปเพื่อขจัดสิ่งชั่วร้ายครอบงำพรานแกร่งอยู่ในขณะนี้ให้หลุดพ้นไป แต่เขาจะทำได้หรือไม่ อำนาจจิตที่เขามีอยู่นั้นจะสูงส่งเพียงพอขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่ครอบงำพรานแกร่งได้หรือไม่ เขาไม่สามารถจะล่วงรู้แต่ก็ต้องทดลองจะได้หรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง พรานพจน์กำหนดสมาธิจิตที่เกิดขึ้นจากการฝึกฝนแผ่พุ่งมารวมกันอยู่ที่ฝ่ามือจนในเวลานี้รู้สึกร้อนวูบวาบหากมองได้ด้วยสายตาของผู้ที่ฝึกฝนญาณสมาบัติจะมองเห็นได้ว่าที่ฝ่ามือพรานแม่น้ำนมปรากฏแสงสว่างเรืองรองนวลตา ใบหน้าของพรานแม่น้ำนมสงบราบเรียบแต่ยังมีแววเคร่งเครียด เพราะยังไม่แน่ใจว่าพลังกรรมฐานที่เขาฝึกฝนได้จะสามารถสลายพลังชั่วร้ายที่ครอบงำพรานแกร่งได้หรือไม่แต่เขาก็ต้องพยายามให้ถึงที่สุด พรานพจน์รวมรั้งจิตสมาธิรำลึกถึงอำนาจแห่งพุทธคุณและครูบาอาจารย์จากนั้นก็รอคอยช่วงเวลาที่เหมาะสม ผีกระหังพรานแกร่งเขม็งมองร่างพรานพจน์อย่างมุ่งร้ายพลางขู่คำรามออกมาสุดเสียงจากนั้นจึงข่มความเจ็บปวดรวบรวมเรี่ยวแรงสุดท้ายพุ่งกระโจนร่างเข้าใส่พรานพจน์ทันควันคล้ายเสือลำบากความรวดเร็วนั้นประดุจสายลมกรรโชกคลุ้มคลั่ง การทุ่มเทพละกำลังทั้งมวลที่หลงเหลืออยู่ภายในร่างทั้งที่บาดเจ็บสาหัสนับว่าผีกระหังพรานแกร่งตัดสินใจครั้งคราวนี้เท่ากับเสี่ยงชีวิตเป็นหนสุดท้าย แม้ว่าจะลงมือประสบผลแต่ผีกระหังพรานแกร่งก็คงจะสิ้นเรี่ยวแรงและอาการบาดเจ็บต้องทวีความรุนแรงไม่อาจจะรอดพ้นจบสิ้นชีวิตเช่นกัน แต่พรานพจน์ก็ไม่ได้หวาดหวั่นต่อท่าทีของผีกระหังพรานแกร่งแม้ว่าผีกระหังพรานแกร่งจะแสดงอาการดุร้ายและส่อความประสงค์จ้องจะลงมืออีกครั้งเขายังคงสงบนิ่งสำรวมจิตกำหนดสมาธิอันเกิดจากกรรมฐานถึงที่สุด จนบัดนี้อาการร้อนวูบวาบที่ฝ่ามือขวาเริ่มสลายคลายไปแปรเปลี่ยนเป็นอาการเย็นสบายแต่หากมองด้วยสายตาที่ฝึกฝนกรรมฐานอย่างล้ำลึกก็คงจะพบเห็นแสงสว่างเรืองรองนวลตาและยังคงเพิ่มความเจิดจ้ายิ่งขึ้น ผีกระหังพรานแกร่งขู่คำรามเสียงดังเกิกก้องจากนั้นก็พุ่งทะยานตรงเข้าใส่พรานพจน์อย่างรวดเร็วด้วยท่าทางมุ่งร้ายดุดันหมายมั่นจะสังหารพรานแม่น้ำหนุ่มให้จงได้กรงเล็บแหลมคมแข็งแกร่งทั้งสองกางออกพร้อมจะตะกุยจนร่างกายของพรานพจน์ให้แหลกยับเยิน ร่างของผีกระหังพรานแกร่งที่พุ่งตรงเข้ามาหาพรานพจน์อย่างรวดเร็วแต่พรานแม่น้ำหนุ่มยังยืนหยัดปักหลักมั่นคล้ายมองเห็นว่าการจู่โจมครั้งสุดท้ายหนักหน่วงรุนแรงนั้นหาได้มีผลกระทบต่อเขาแม้แต่น้อยคล้ายบรรพตระหง่านไม่ได้สถานต่อพายุร้ายที่โหมกระหน่ำกรรโชกมา กรงเล็บขวาของผีกระหังพรานแกร่งพุ่งตรงเข้าใส่ร่างของพรานพจน์ตรงตำแหน่งหัวใจสภาวะที่จู่โจมออกมานั้นรุนแรงเหี้ยมเกรียมสุดจะเปรียบปานหากว่าพรานพจน์ไม่สามารถหลบหลีกพ้นกรงเล็บของผีกระหังพรานแกร่งจะต้องทะลวงหัวใจพรานพจน์จนทะลุร่าง แต่พรานพศที่จับจ้องมองทุกอากัปกิริยาของผีกระหังพรานแกร่งเมื่อกรงเล็บของผีกระหังพรานแกร่งพุ่งตรงเข้ามาใกล้ร่างเฉียดฉิวกายเขาก็โยกร่างหลบเพียงเล็กน้อยร่างของเขาก็หลบเลี่ยงหลีกพ้นกรงเล็บมรณะนั้นอย่างง่ายดาย แต่ฉับพลันนั้นขณะที่พรานพศโยกร่างหลบจากการลงมือของผีกระหังพรานแกร่งมือขวาของเขาที่เต็มไปด้วยพลังสมาธิ ก็ฟาดโครมลงไปที่ศีรษะของผีกระหังพรานแกร่งอย่างรวดเร็ว ฝ่ามือที่ฟาดออกไปนั้นกระทบกับศีรษะของผีกระหังพรานแกร่งอย่างถนัดถนีเสียงดังทึบหนักแต่ผีกระหังพรานแกร่งก็เสมือนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรร่างของเขาเมื่อถูกฝ่ามือพรานพศฟาดลงไปที่ศีรษะกลับหยุดนิ่งค้างอยู่กลางอากาศและร่วงหล่นโครมลงมาคุกเข่าอยู่ต่อหน้าพรานพศ ในเวลานี้ฝ่ามือของพรานพศยังคงทาบอยู่ที่ศีรษะของผีกระหังพรานแกร่งและร่างของผีกระหังพรานแกร่งก็สงบลงไม่มีทีท่าจะกระทำอะไรได้ต่อไปอีก พรานแม่น้ำหนุ่มยังคงทาบฝ่ามืออยู่บนศีรษะผีกระหังพรานแกร่งแผ่พุ่งพลังสมาธิจิตอันเกิดมาจากการฝึกฝนกรรมฐานเข้าสู่ร่างของเพื่อนรักเพื่อมุ่งหวังขจัดสิ่งชั่วร้ายครอบงำร่างกายและจิตใจผีกระหังพรานแกร่งออกไปให้หมดสิ้น จิตและสมาธิของพรานเปลวกำลังจดจ่ออยู่กับเหล่าผีตายซากที่แห่แหนกันมาอย่างเนืองนองคล้ายน้ำป่าไหลบ่าทะลักจึงไม่ทันได้สังเกตเห็นฉากการต่อสู้ในช่วงท้ายที่ผีกระหังพรานแกร่งและพรานพศจวบจนกระทั่งเมื่อสายตาชำเลืองมองไปอีกครั้งทั้งพรานพศและผีกระหังพรานแกร่งก็ได้หายสาบสูญไปแล้ว เมื่อไม่เห็นร่างของเพื่อนรักทั้งสองแม้ผู้นำแห่งหมู่บ้านชายดงจะร้อนรุ่มกุ้มใจแต่ก็ไม่สามารถจะกระทำอย่างไรได้ในเวลานี้ตัวของเขาเองก็ต้องรับศึกหนักจากการรุมล้อมจากเหล่าผีตายซากเช่นเดียวกัน เวลายิ่งผ่านไปเนิ่นนานเท่าใดเหล่าผีตายซากยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นคล้ายกับพวกมันมีเป็นกองทัพหนุนเนืองกันมาอย่างไม่มีวันหมดจากการคาดคะเนตามสายตานั้นพวกผีตายซากที่รุดมานั้นจำนวนของพวกมันร่วมร้อยตนน่าจะได้ ผู้นำแห่งหมู่บ้านชายดงลอบคร่ำครวญอยู่ในใจกระสุนปืนลงอาคมที่เขานำติดตัวมานั้นมีอยู่เพียง10 กว่านัดถึงแม้ว่ากระสุนปืนลงอาคมที่เขาปลุกเสกขึ้นมาจะจัดการกับพวกมันได้แต่ด้วยจำนวนที่มากมายมหาศาลกระสุนปืนลงอาคมของเขาคงจะต้องเกลี้ยงกระเป๋าลงไปก่อนเมื่อถึงเวลานั้นสถานการณ์คงจะต้องคับขันอย่างยิ่งยวด เมื่อไม่อาจจะตั้งหน้าประจันบานอีกหนทางเดียวคือหลบหนีหากเขาคิดจะหลบหนีจริงๆเชื่อว่ากระสุนปืนที่มีติดตัวคงสามารถช่วยให้เขาฝ่าวงล้อมออกไปได้ พรานเปลวเริ่มกราดสายตาสำรวจหนทางหนีทีไล่ในเวลานี้เหล่าผีตายซากเริ่มแห่แหนรุมล้อมกันเข้ามาอย่างเนืองแน่นคงหลงเหลือเพียงหนทางด้านหลังเท่านั้นที่ยังเป็นช่องว่างพอที่เขาจะถอยร่นไปได้ พรานหนุ่มผู้นำแห่งหมู่บ้านชายดงค่อยๆถดถอยร่างไปทางด้านหลังอย่างช้าๆสายตายังคงสอดส่ายกราดมองเหล่าผีตายซากไม่วางตา แต่เหมือนพวกผีตายซากจะล่วงรู้ต่อการกระทำของเขาพวกมันสองตนที่อยู่ใกล้กับเขาประมาณ 3-4 วาพุ่งร่างกระโจนเข้าใส่เขาอย่างดุร้าย พรานเปลวที่จับจ้องร่างของพวกมันอยู่อย่างไม่คลาดคลาเมื่อเห็นมันกระโจนเข้าใส่ด้วยท่าทางประสงค์ร้ายปืนในมือก็ซัดเปรี้ยงออกไปสองนัดเข้าที่หน้าผากของพวกมันทั้งสองตน แม้การจู่โจมของผีตายซากทั้งสองจะรวดเร็วแต่ปืนที่อยู่ในมือของยอดพรานทายาทแห่งพรานเปลือง ปราชญ์ชาวดงกลับรวดเร็วยิ่งกว่าสองนัดที่ยิงออกไปนั้นทั้งรวดเร็วทั้งแม่นยำร่างของผีตายซากทั้งสองตนพังงะหงายล้มฟาดไปกับพื้นและไม่มีทีท่าว่าจะลุกขึ้นมาอีกนั่นเท่ากับว่าเป็นการยืนยันได้ว่ากระสุนปืนลงอาคมที่เขาปลุกเสกขึ้นมานั้นสามารถสยบพวกมันได้ แม้กระสุนปืนลงอาคมจะกำราบพวกมันได้แต่พรานเปลวกลับไม่ได้กระหยิ่มยินดีเพราะสำนึกดีว่ากระสุนลงอาคมที่ติดตัวมานั้นมีอยู่เพียงน้อยนิดเมื่อเทียบกับจำนวนมหาศาลของพวกมันที่มีกันเป็นกองทัพ พรานเปลวปลดปล่อยกระสุนลงอาคมออกไปอีก3 นัดเพื่อสกัดกั้นการบุกเข้ามาอย่างใกล้ชิดของพวกมันซึ่งก็ได้ผล1 นัดต่อ1ร่างที่จะต้องมีอารมณ์คว่ำไป แต่ก็หาได้ทำให้พวกมันขยาดหวาดเกรงแต่ประการใด พวกมันคล้ายไร้ความรู้สึกไม่เกรงกลัวต่ออำนาจปืนที่อยู่ในมือพรานเปลวกลับพยายามหนุนเนื่องเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ยิ่งพรานเปลวยิงพวกมันล้มคว่ำลงกลับคล้ายเป็นการกระตุ้นให้พวกที่เหลือเร่งรุดดานหน้าเข้ามาคล้ายดินถล่มภูเขาทลาย